สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป Timeless แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะะก็ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ สิบสอง ราศีเลยนะคะ ก็คือเรื่องใหญ่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้คืออะไรนั่นเองก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะะขอให้ทุกท่านดูตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์มารับกำลังใจและพลังงานดีๆกลับไปนะคะ แต่ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนหรือบอกอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นอย่างมีสตินะคะ ขอทุกท่านดูอย่างมีสตินำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่าแล้วก็ถ้าท่านใดอยากจะดูเป็นดวงรายปีแบบ สิบสอง ราศีเป็น special clip คือคลิปพิเศษที่กิ่งฟ้าทำเอาไว้อ่าสัก ระยะเวลานานแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ สามารถคลิกลิงก์หรือ playlist ด้านล่างที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube ได้เลยนะคะะส่วนดวงรายเดือน หรือว่าพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่อาจจะมีพวก Lucky Charm Stone ต่างๆนะคะะหรือพวกคลิป random ต่างๆ สามารถไปดูในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ ดวงรายเดือนทำเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากปรับการพูดของกิ่งฟ้าหมายถึงว่าความเร็วความช้ามันปรับได้ใน YouTube ได้เลยนะคะ มันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณ อาจจะเป็น playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าคุณโอเคกับ normal speed แบบนี้คือการพูดแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะอ่าไม่ต้องปรับใดๆ แต่ถ้าอยากปรับเร็วขึ้นช้าลงก็คือสามารถปรับได้เลยนะคะ ตามใจชอบของแต่ละบุคคลเลยนะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้ สมความปรารถนานะคะ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีแต่คนรักคนเมตตา ขอให้ร่ำรวยเงินทองและสติปัญญาอันนี้สำคัญนะคะ ถ้าสติมาปัญญาเกิด สิ่งดีๆก็จะบังเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรงมากๆนะคะ ปีนี้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงจากกิ่งฟ้านะคะะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องใหญ่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้คืออะไร คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลย Elevation Be candid Openness Energetic movement โอเค The High Priestess King of Cups Seven of Pentacles The Strength Justice, The Magician, Seven of Swords, Nine of Cups, Three of Cups, Queen of Wands พระแม่ธรณี พระเสาร์ แล้วก็เป็นพระพุธค่ะ โอเค เป็นยังไงบ้าง ราศีตุล จะบอกว่าจริงๆมันสามารถเป็น สิบห้า วันเป็น timeless เนาะ หรือว่าเป็นครึ่งปีแรกก็ได้นะคะ แต่กิ่งฟ้าจะบอกว่าช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะมีเรื่องที่เรากำลังเหมือนอยากทำอะไรใหม่ๆ แสวงหาสิ่งใหม่ มองหาสมมติที่ทำงานใหม่ สถานที่อยู่อาศัยใหม่ หรือมองหาคนใหม่ๆก็ได้ในชีวิต นั่นเป็นได้หมด บางคนบอกว่ามันเป็นเหมือนการแสวงหาการค้นหาค้นหาตัวตนก็ได้ เอ่อ หรือว่า ในช่วงนี้คุณเหมือนกับว่าจะได้แสดงศักยภาพเป็นหนึ่งว่าแสดงอิทธิฤทธิ์เหมือนแบบศักยภาพความสามารถ หรือว่าอาจจะได้แบบออกจากกรอบตัวเองมากยิ่งขึ้นอ่ะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ กิ่งฟ้ามองแบบนั้น แต่กิ่งฟ้าขอเตือนหนึ่งอย่างเลยแบบหนึ่งอย่างชัดๆเลยนะคะ คือในเรื่องของอารมณ์ความคิดของคุณมันจะสวิงมาก ไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะคะ มันจะลดเสน่ห์ในตัวคุณเองลงนะ เอาตรงๆนะเสน่ห์ของคุณเยอะมากในช่วงนี้ เสน่ห์มหานิยม คนรักคนเมตตาเป็นที่รักเด่นมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใช้อารมณ์ หรือว่าใช้อารมณ์ในการตัดสินทุกปัญหา หรือว่าใช้ในอารมณ์ในการดำเนินชีวิตอ่าเสน่ห์ของคุณแบบลดน้อยถอยลง ทำให้คุณแบบว่าจากคนที่จะรักคุณอาจจะแบบไม่อยากอยู่ใกล้คุณ ไม่อยากยุ่งกับคุณนะคะ ฉะนั้นคุณทำยังไงก็เป็นแบบนั้นแค่นั้นเลยนะคะ กิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนี่พูดหลักความเป็นจริงนะ แต่ไพ่มันขึ้นเตือนในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ก็บอกอีกว่าคุณเองอะค่ะ ช่วงนี้อย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือมันเหมือนอาจจะออกจากนอกกรอบ หรือว่ามีคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นในสายงานที่คุณทำมีชื่อเสียงมากขึ้น แล้วก็เอาตรงๆคือไพ่ขึ้นดีแบบกิ่งฟ้าเลยบอกว่ายามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะ ช่วงนี้จริงๆกิ่งฟ้ามองว่าคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วคุณเองอะค่ะจะโดดเด่นในเรื่องวาจาวาทศิลป์ต่างๆ หรือการพูดการเจรจาการสื่อสารต่างๆนะคะ แล้วก็แต่แต่ต้องยอมรับหนึ่งอย่างว่าคุณอาจจะต้องวิ่งเต้นต้องทำอะไรหลากหลายอย่าง งานราษฎร์งานหลวงฉันต้องจัดการหมดเลยการแก้ไขปัญหาเราต้องแก้ไขปัญหาตัวเองแล้วก็ของผู้อื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการทำงานหรือแม้กระทั่งเรื่องเรียนไปได้หมดคือมันจะมีอะไรบางอย่างที่เราต้องแบบแก้ไขอยู่ตลอดเวลาในช่วงระยะเวลานี้ แต่กิ่งฟ้าก็เชื่อว่าการแก้ไขของคุณจะสำเร็จผลละกันอ่ะต้องบอกว่าสำเร็จผล แต่ทุกอย่างต้องค่อยๆใช้สติในการแก้ไขอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหานะมันจะมีปัญหาขึ้นมาทันทีจากที่แบบกำลังจะดีแบบมันจะกลายแบบมันเบิร์นเลยอะค่ะมันจะแบบเผาทลายทุกอย่างเลยเรื่องอารมณ์เราเนี่ยอันตรายอันตรายมากนะจิตของเราเนี่ยอืมนะคะกิ่งฟ้าจะบอกแบบตัวเองเสมอแล้วก็บอกคนใกล้ตัวเสมอว่าจิตสุดท้ายสำคัญที่สุด เมื่อไหร่ที่เราจะโมโหแบบแบบปี๊ดจิตจริงจิตสุดท้ายถ้าเกิดแบบอันนี้อันนี้ เป็นเป็นเรื่องสัจธรรมนิดนึงนะแบบถ้าเราจิตเราตายไปตอนนั้นน่ะเราแบบปี๊แตกเราเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปไปไปจุติเป็นแบบสมมติวิญญาณอาฆาตหรือว่าเป็นอะไรก็ตามอันนี้คือโปรดใช้วิจารณญาณนะแต่คือกิ่งฟ้าก็จะมาแบบเฮ้ยจะท่องไว้จิตสุดท้ายจิตสุดท้ายฉันจะไม่เป็นแบบนั้นฉันไม่เอาแบบนั้นพยายามดึงสติกลับมาหรือกลับมาโฟกัสอะไรบางอย่างนะคะหรือถ้าเราโมโหจริงๆไปทำสมาธิสงบสติอารมณ์ให้ได้ดีแล้วค่อยกลับมาใหม่อืมประมาณนั้นมันไม่ผิดค่ะให้เวลากับตัวเองไม่ผิดเลยไม่ผิดเลยนะคะทุกอย่างมันมีทางแก้กิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นแล้วก็ช่วงระยะเวลานี้กิ่งฟ้ามองว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมเสมอเลยจริงๆพระแม่ธรณีขึ้นดีมากกิ่งฟ้าเชื่อว่าปัญหาต่างๆมันจะมลายสิ้นไปหรือหมดสิ้นไปหรือมีคนช่วยแก้ไขหรืออาจจะแปลว่ามีบางสิ่งบางอย่างช่วยแก้ไขให้กับเราหมดสิ้นไปและคุณจะได้รับความยุติธรรมอย่างมากนะคะถ้าที่ผ่านมาเราไม่ได้รับความยุติธรรมเราจะได้รับความยุติธรรมความยุติธรรมสามารถเป็นได้ว่าที่ผ่านมาเราตั้งใจเพียรพยายามมาโดยตลอดเราก็จะได้สิ่งนั้นนะคะก็คือความสำเร็จแต่เราถ้าขี้เกียจก็เป็นไปตามนั้นคือทำยังไงได้แบบนั้นแต่ถ้าเราบอกว่าเรามีเรื่องที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องคดีความขึ้นลงขึ้นศาลถ้าเราไม่ได้ผิดเราก็จะได้รับความยุติธรรมค่ะแต่ถ้าเราผิดก็เป็นไปตามนั้นแค่นั้นเลยนะคะคือไม่ใช่ว่าเราผิดจะไปกลายเป็นถูกมันมันไม่ใช่ค่ะจะไม่ใช่แบบนั้นอืมแล้วก็อาจจะมีอะไรบางอย่างสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ได้กลับมาแก้ไขกลับมาปรับเปลี่ยนหรือว่าโอกาสใหม่ๆอ่ะขอโทษค่ะโอกาสเก่าๆที่มันเคยหลุดลอยไปกลับมาเป็นโอกาสใหม่ให้กับเราก็ได้แต่ก็มีคำเตือนละกันถ้าสิ่งเดิมสิ่งเก่าเราพิจารณาแล้วมันไม่ควรจะกลับมาหรือแบบสมมติคนรักเก่าที่แบบเคยทำร้ายใจเราทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจกลับมาใหม่อีกไม่ต้องไปให้โอกาสนะจ๊ะอะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดีที่มันเคยมีประสบการณ์ไม่ดีบางสิ่งบางอย่างก็พูดบนหลักความเป็นจริงว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกพอนะคะแต่ไม่ต้องไปโกรธแค้นเขาไม่ต้องอะไรเขาโอโหสิกรรมให้เขาไปจะได้หมดกรรมกันแต่ไม่ต้องกลับมา return กลับมาเอ่อกลับกลับมาอ่านหนังสือเล่มเดิมแต่กิ่งฟ้าเข้าใจบางคนอาจจะเอาตรงๆนะมันเหมือนยังไม่หมดวิบากกรรมก็กลับมาอ่านหนังสือเล่มเดิมแล้วก็มันเป็นเล่มเดิมที่มันบอบช้ำมากๆแล้วมันบอบช้ำหนักกว่าเดิมต้องระวังแต่ถ้าเราบอกว่าเออแบบสมมติคนรักเก่าสมมติสมมตินะอันนี้สมมติเฉยว่าเฮ้ยเคยจบกันมาแบบนานมากแล้วตอนนั้นยังเด็กอยู่ตอนนี้แบบเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะกลับมา return กลับมาคบกันใหม่รู้สึกดีกันอีกรอบแบบเขาเรียกว่าถ่านไฟเก่ามันกลับมาอีกรอบนึงอ่ะก็ไม่ว่ากันคือมันแล้วแต่สถานการณ์กันไปสิ่งเหล่านี้นะคะแต่บางคนอาจจะไม่ใช่เชิงแฟนเก่าค่ะแต่มันจะเป็นคำว่าลักษณะคำว่าคนที่เคยรู้จักมิตรภาพหรืออะไรเดิมๆเก่าแต่บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ยมันมีคนเข้ามาจริงๆค่ะอาจารย์แต่มันเป็นลักษณะคำว่าคนนี้เราไม่เคยรู้จักเลยไม่รู้จักกันมาก่อนเลย อ่าแต่พอมาเจอกันแล้วรู้สึกคุ้นเคยกันมากๆรู้สึกว่าฉันเคยแบบเหมือนประหนึ่งเคยคุยกับเขาหรือมันอาจจะมีกลิ่นอายอะไรบางอย่างที่มันคล้ายเดิมคล้ายเก่าหรือว่าอะไรบางอย่างอ่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ อาจจะทำให้เรารู้สึกดีกับเขาก็ได้มันอาจจะมีเป็นลักษณะนั้นเข้ามาก็ได้นะคะคือคนเราอ่ะมันไม่มีเหตุบังเอิญที่ได้มาเจอกันมันอาจจะมีบุญมีกรรมวาสนาอะไรบางอย่างที่มันแบบต้องมาเจอกันนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองอาจจะต้องเข้าสังคมเยอะหรือมันมีเหตุต้องเข้าสังคมบางคนอาจจะบอกไม่ได้ชอบเข้าสังคมแต่หน้าที่ของเราการงานของเราต้องเข้าแต่ถ้าบางคนบอกชอบสังสรรค์ชอบการเข้าสังคมคุณก็จะมี connection เพิ่มอยู่แล้วนะคะหรือว่ามีแบบหลายแขนงหลายสาขาช่วยเหลือเราในอนาคตได้ถ้าแบบ connection เยอะก็ถือว่ามันสร้างแบบความแบบเขาเรียกว่าการพัฒนาหรือการยิ่งใหญ่หรืออำนาจบารมีให้กับเราเพิ่มเติมก็ได้นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้จะบอกอย่างที่กิ่งฟ้าพูดคำเดิมนะมันจะมีคนเข้ามานะคะในรูปแบบความรักนะคะเข้ามาแต่ถ้ามองมุมนึงจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า มีอะไรบางอย่างที่ล่อตาล่อใจเราเข้ามาในชีวิต ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีก็ดีไปแต่ถ้าเป็นกิเลสที่ยั่วยุหรือมันกำลังจะทำให้คุณ เห็น เห็นแบบ เห็นผิดเป็นถูกอะค่ะต้องพิจารณาดีๆนะคะมันเหมือนมันมีบททดสอบทางจิตใจบททดสอบในเรื่องศีลธรรมบททดสอบในเรื่อง ศีลอะไรบางอย่างต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณช่วงนี้คือกิ่งฟ้าบอกไว้เลยนะคะมันจะอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณฉะนั้นเรามาระวังเอาไว้แล้วก็ ใช้สติในการไต่ตองอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความคิดของเราเป็นใหญ่เด็ดขาดต้องต้องใช้ความความเป็นจริงนะคะประกอบกับเซนส์เล็กน้อยก็ได้มันจะช่วยได้ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสามารถกิ่งฟ้าปฏิเสธไม่ได้ความสามารถของคุณดีมากนะช่วงนี้โดยเฉพาะในเรื่องวาจาวาทศิลป์เด่นแบบเด่นจริงๆทั้งไพ่ Be Candid แล้วก็พระพุทธขึ้นมาเรื่องการสื่อสารการเจรจาหรือบางคนอาจจะมีเงินมีทองจากคำพูดสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆเป็นได้หมดเลยใช้สื่อออนไลน์สื่อโซเชียลเป็นประโยชน์ให้ได้หรือการสื่อสารการติดต่อการประสานงานดีราบรื่นเขาเรียกว่าปากจะเป็นเอกแล้วก็มีเสน่ห์ทางวาจา พูดแล้วก็มีคนเชื่อถือมีคนนับถือเราหรือว่าคำพูดของเรามีน้ำหนักมากๆนะคะประมาณนี้แล้วก็พลังงานขึ้นคานเพ่งพินิจการพิจารณาในด้านต่างๆมันอาจจะมีเรื่องที่เราต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างค่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ชีวิตของคุณกำลังจะเจอทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเจอทางที่ดีเจอสิ่งดีๆเจอสิ่งที่โอเคพี่กุมารบอกโอเคโอเคมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะแต่คุณอย่าไว้ใจใครร้อยเปอร์เซ็นต์มากเพราะบอกไพ่เขาบอกว่าระแวงบ้างก็ดีหรือว่าระวังตัวเอาไว้บ้างก็ดีในบางเรื่องในชีวิตนะคะอย่าหูเบาทุกอย่างอย่าให้ใครมาหักหลังเราได้ทุกอย่างคือมันเหมือนกับว่าคุณต้องอย่าหลอกตัวเองแล้วก็บางทีเดินออกมาหลายๆก้าวเพื่อดูเอ๊ะบางทีเราอาจจะมองอย่างแคบไปเราออกมามองมุมกว้างอาจจะเห็นอะไรมากขึ้นกว่าเดิมและเห็นธาตุแท้ของคนมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะช่วงนี้นะคะคุณเองอาจจะมีการไปเสริมสวยเสริมหล่อออกกำลังกายดูแลตัวเองหรือว่าอาจจะไปทำหัตถการหรือว่าศัลยกรรมก็ทำได้นะคะก็เลือกแหล่งที่ไว้ใจได้ละกันนะคะบางคนอาจจะแบบว่าช่วงนี้เนี่ยอยากทำให้ตัวเองดูดีมีความมั่นใจมากขึ้นเป็นสิทธิ์ของคุณกิ่งฟ้าสนับสนุนเพราะว่าอย่างกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าก็ออกกำลังกายลดน้ำหนักแบบเต็มที่มากๆเงี้ยเพื่อให้แบบสุขภาพร่างกายเราดีแต่ละคนมีจุดมุ่งหมายไม่เหมือนกันกิ่งฟ้าไม่ได้มองเรื่องความสวยความงามแต่มันอาจจะเป็นผลพลอยได้แต่กิ่งฟ้าจะมองในเรื่องสุขภาพนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าขอเตือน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 ทุกคนไม่ว่าคุณ ราศีไหนนะแต่เรานี้ราศีราศีตุลใช่ไหมเตือนเรื่องสุขภาพให้มากโดยเฉพาะเรื่องทางเดินหายใจสุขภาพที่แบบ เอ่อบางทีมันเหมือนเกิดจากร่างกายที่อ่อนแอ นะคะเหมือนพวกเชื้อโรคแบคทีเรียมันเข้ามาในร่างกายเราได้ง่ายมากๆแล้วก็ เอ่อระวัง ในเรื่องของคำว่าภูมิแพ้ผิวหนังต่างๆได้ด้วยหรือภูมิแพ้ด้านต่างๆนะคะระวังให้มากแล้วก็ระวังในเรื่องระบบฮอร์โมนระบบภายในด้วยนิดนึงโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะไปตรวจภายในบ้างก็ดีนะคะคุณผู้ชายก็ต้องระวังด้วยอยู่ดีนะคะอ่าแล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าคือกิ่งฟ้าขอแนะนำแล้วกันนะถ้าคุณมีโอกาสหรือคุณคุณอยู่กับบุพการีหรือคนไม่มีพระคุณอยู่แล้วก็โอเคก็คือไปกราบไหว้ท่านบ้างขอขอขอแบบขอพรจากท่านบ้างนะคะหรือถ้าใครเป็นคนที่ดูแลบุพการีคนที่มีพระคุณอยู่แล้วก็ดีอนุโมทนาบุญด้วยแต่กิ่งฟ้าจะบอกเสมอแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันนะอันนี้คือกิ่งฟ้า respect ทุกคนนะแล้วแต่คุณแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆถ้าเราเจอคนที่มีพระคุณหรือพ่อแม่ที่ดีอย่าลืมดูแลพวกเขาบ้างนะคะแต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนแต่ถ้าเราเจอคนที่มันอาจจะไม่โอเคอะไรเงี้ยกิ่งฟ้าก็บอกว่าทุกคนรู้แหละอะไรควรทำไม่ควรทำแต่ไพ่ขึ้นคำว่าตายายนะคะอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีคนคอยสนับสนุนคอยเมตตาเราหรือว่าผู้ใหญ่คอยสนับสนุนในเรื่องการทำงานก็ได้แต่ถ้าอีกมุมนึงก็แปลว่าไปขอพรอวยพรอวยชัยไปล้างเท้าท่านก็ดีนะคะแนะนำนะอ๋อแล้วไพ่ก็ขึ้นทั้งขึ้นตายายและไพ่ขึ้นพ่อแก่ขึ้นมาครูบาอาจารย์นะคะหรือแม้กระทั่ง คำว่าครูบาอาจารย์สามารถเป็นคำว่าชีวิตเป็นครูของเราได้คนที่เราเจอสถานการณ์ที่เราเจอเป็นสิ่งที่ประสบการณ์เป็นครูที่สอนเราได้ถึงทุกเมื่อกิ่งฟ้าเลยบอกว่าคุณน่าจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์และด้านต่างๆในชีวิตในช่วงนี้มากขึ้นกว่าเดิมคุณจะเติบโตในเรื่องความคิดมากขึ้นกว่าเดิมพยายามออกจากนอกกรอบตัวเองหรือออกจาก safe zone ตัวเองบ้างก็ดีนะคะในในช่วงระยะครึ่งปีแรกหรือปีนี้ก็ดีเนาะอืมเนี่ยถึงแม้จะเป็นดวงสิบห้าวันแต่กิ่งฟ้ามองมันครอบคลุมถึงตรงนั้นได้ด้วยแล้วก็ถ้าเราทำกระทำในสิ่งที่ดีหรือปฏิบัติดีเทวดาจะชุมนุมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักปกปักรักษาคุ้มครองกิ่งฟ้าบอกเสมอทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดมีเทวดานางฟ้าประจำตัวอยู่แล้วแต่ถ้าเรายิ่งปฏิบัติดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะคอยหนุนดวงหนุนนำให้คุณเจอสิ่งดีๆเห็นไหมเทวดาชุมนุมเลยทีเดียวเป็นสะพานบุญนะคะคุณจะทำบุญอะไรก็ได้ก็ บอกบอกคนอื่นให้อนุโมทนาบุญด้วยอย่างกิ่งฟ้าเวลากิ่งฟ้าทำบุญอะไรที่แบบเป็นแบบที่กิ่งฟ้าอยากจะแบ่งบุญให้คนอื่นกิ่งฟ้าก็จะแบบโพสอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าแบบคนใกล้ตัวกิ่งฟ้าก็จะแบบโทรไปบอกพ่อแม่หรือคนที่มีพระคุณบอกเอออนุโมทนาบุญกับหนูด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยหนูทำบุญนี้มานะแบ่งบุญให้ให้เขาสาธุอนุโมทนาบุญด้วยร่วมยินดีกับบุญเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยิ่งดีแล้วก็เวลาทำบุญอะไรเราอาจจะแชร์บุญแชร์โพสไปก็ได้ตามแบบอาจจะเป็นแบบสื่อออนไลน์ที่เรามีอยู่ในมือนะคะอะไรประมาณเนี้ยอืมคือเขาเรียกว่าเป็นการแบ่งพลังงานดีๆหรือแชร์พลังงานดีๆให้กับผู้อื่นกิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าเป็นคนที่แบบมองในเรื่องการ เอ่อไม่ใช่ว่าเรารับพลังงานด้านบวกอย่างเดียวแต่ไม่เคยส่งต่อให้คนอื่นไม่ได้นะคะคือคือกิ่งฟ้ามองว่าการส่งต่อพลังงานดีๆกำลังใจดีๆให้กับผู้อื่นมันไม่เสียตังค่ะยิ่งให้เราจะยิ่งได้ด้วยแต่บางคนรับอย่างเดียวไม่คิดจะส่งต่อให้คนอื่นมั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 นอาจจะไม่ดีนะคะเท่ากับคนที่แบบส่งต่อพลังงานดีให้คนอื่นและไพ่ขึ้นสะพานบุญหมายถึงว่าการส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นแล้วคุณก็จะรับสิ่งดีกลับมาแน่นอนแน่นอนอันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่แบบชัวร์แน่นอนนะคะแล้วคุณจะมีจิตที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นในด้านต่างๆกิ่งฟ้าว่าประสบการณ์เดี๋ยวจะทำให้คุณเองอ่ะมีสติมากขึ้นเหมือนประหนึ่งว่าประสบการณ์ตบหน้าเราให้เราตื่น เออตื่นตื่นจากวังวนตื่นจากอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะประมาณนี้แล้วไพ่ขึ้นการสร้างโอกาสนะคะหรือว่าการที่คุณอาจจะมีช่องทางในการทำเงินช่องทางในด้านต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะการทำบุญที่กิ่งฟ้าแนะนำมากๆนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยกิ่งฟ้าอยากให้คุณทำบุญ ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกของมือสองอย่างเช่นสมมตินะถ้าเรามีเสื้อผ้าที่แบบเป็นสภาพดีสภาพนางฟ้าส่งต่อให้กับผู้อื่นได้เลยพวกแบบมูลที่กระจกเงาหรือว่าแบบอย่างอีเกียก็มีเนาะถ้ากิ่งฟ้าจำไม่ผิดเนาะก็ไปบริจาคเป็นอ่าหรือข้าวของเครื่องใช้อะไรที่เป็นสภาพดีหรือแม้กระทั่งหนังสือบริจาคต่อให้กับผู้อื่นก็ได้จะยิ่งดีแล้วก็แนะนำให้ทำบุญนะคะอะไรที่อาจจะ เกี่ยวกับเรื่องพวกผ้าห่อศพศพและญาติทำบุญลงศพนะคะดีไปทำเลยนะคะอ่าแล้วก็ไพ่ขึ้นผู้คุ้มครองเวลาคุณทำบุญอะไรก็ตามแต่อุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราเองก่อนเราต้องแข็งแรงก่อนที่จะให้คนอื่นแล้วก็เอ่อแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้มีพระคุณคนที่ดีกับเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีกับเราแล้วก็ ให้กับสัมมาอาชีพครูบาอาจารย์แล้วก็รวมถึงให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันด้วยนะคะจะยิ่งส่งเสริมดวงชะตาของคุณนะแล้วก็ไพ่ขึ้นธาตุเงินทองสมบูรณ์ในเรื่องเงินเรื่องทองอะกิ่งฟ้ามองว่า คุณจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากหรือถึงขั้นไม่เดือดร้อนเลยหรืออาจจะแบบว่าลืมตาอ้าปากหรือมีเงินมีทองมากขึ้นกว่าเดิมหรือช่วงนี้เนี่ยเหมือนไพ่อะขึ้นทั้งสร้างโอกาสถ้ากิ่งฟ้ามาโคกับไพ่นี้มันแปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องการทำเงินหรือช่องทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองชีวิตของคุณอาจจะเป็นอิสระหรือหลุดพ้นจากอะไรที่มันไม่ดีที่มันไม่ใช่มากยิ่งขึ้นหรือใครที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือทำงานอิสระหรือบางคนอาจจะออกจากงานประจำไปทำอาชีพเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นนายของตัวเองก็ดีนะคะถ้าเราวางแผนมาอย่างดีพร้อมแล้วก็ทำได้นะคะทุกๆอย่างช่วงนี้โอกาสของคุณมันอาจจะเข้ามาอย่างรวดเร็วต้องรีบคว้าโอกาสตรงนั้นเอาไว้แต่อย่าทำอะไรที่โดยไม่รอบคอบไม่ว่าจะเป็นเอกสารสัญญาเรื่องเงินมันไม่เข้าใครกับใครต้องรอบคอบให้มากนะคะช่วงนี้นะแล้วใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้ไพ่ขึ้นเศรษฐีว้าวใครจะเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิใช่ไหม กิ่งฟ้าเลยบอกว่าดวงของคุณถึงแม้จะมีเงินมีทองเป็นเศรษฐีขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่ลงมือทำไม่ได้ตั้งใจทำงานนอนเกาพุงรอความสำเร็จที่จะเข้ามาเป็นไปไม่ได้ฟ้าเปิดดวงเปิดทางให้คุณเองอาจจะมีเงินมีทองเข้ามาเราเองก็จะต้องลงมือทำเพื่อให้มันเกิดผลด้วยนะคะดวงมานิดนึงมาส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่ที่ตัวเราเองฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้ดวงเปิดทางให้เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการแสดงศักยภาพต่างๆคุณมันมีโอกาสดีเข้ามาเลยนะฉะนั้นเลยบอกว่าอย่าลืมที่จะคว้าโอกาสตรงนั้นแล้วก็อย่าลืมอย่าอย่าแบบอย่าขี้เกียจอะต้องขยันหมั่นเพียรแล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าความยุติธรรม สิ่งที่เราเพียรพยายามมาโดยตลอดจะสำเร็จผลทุกประการขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลมากๆพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันนะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คือกิ่งฟ้าได้แปะ Product หรือว่าสินค้าต่างๆที่กิ่งฟ้าใช้จริงเอาไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าคุณกดตะกร้าที่กิ่งฟ้าปักไว้กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมเล็กๆน้อยๆหรือว่าได้ค่าขนมเล็กน้อยมากๆนะคะ ในการต่อยอดในการทำคลิปต่อไปในอนาคตนั่นเองนะคะขอบคุณทุกสนับทุกการสนับสนุนในทุกช่องทางนะคะขอบคุณมากจากใจจริงๆนะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ